ปั๊มปั๊มปั๊มดูกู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 
ไหนไหนไหน
คือเลอช่องไม่โดนแบนใช่ป่ะ
ตดยังไม่โดนเลยพี่
โอ้งั้นก็ไปเอกก็โดนแล้วไอ้เหี้ย
ก๊อปก๊อป
ฮะ
เชื่อครับ
พร้อมแล้วครับอยากเล่นอยากเล่น
ซ้ายขวาไงซ้ายขวาดิซ้ายขวาดิ
ทำงานกูแอดของครบอย่างวะ
ซ้ายขวารัวๆดิก็ <laughs> จะซ้ายจะขวาดิเออปาล์ม Revenant ปรับใหม่แล้วนะไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ
ใช่เหรอ
เออกอฟมึงจำ Revenant ที่เรา
ทำไมอ่ะ
อ๋อเออ
เจอได้ปะ
เลยเป็นนั้นโง่ใช่
โคตรกระจอกอะปาล์ม
เลยเป็นนั้นขี้เกียจไม่ยอมวิ่ง
โคตรกระจอกอะไอ้เหี้ย
หมายว่าเรื่องมันนั้นโดน nerf อ่ะ
มันเหมือนมันซัดโค้งช้า
แต่โค้งแรกมันว้ามาเลยด้วย <laughs> ตอนแรกอะ
โค้งเลย
อยู่ทีก็หักศอกมา
อาจจะเพราะว่าพอเราเดินหลุดโค้งเนี่ยตะวันมึงเข้าใจฮะมันเท่ากับเราแอบเว้ยมันเลยเดินช้า
อืม อ๋อกูว่าทำไมแม่งเดินช้า
สำหรับผีไม่มีโค้ง
เอาเริ่มยังเนี่ยเริ่มยังเนี่ย
ใช่ป่ะเพราะว่าเรื่องนั้นน่ะตามที่มันบอกอะถูกว่าตะวันถ้าเราแอบอะมันจะเดินช้าถูกป่ะก็คือพอเราตัดโค้งแล้วมันไม่เห็นเราอะเท่ากับเราแอบไง
เริ่มยังเนี่ยใครไม่กดเนี่ยใครไม่กดนะฮะ
อ่า
เฮ้ย
เออ
จัดไปวัยรุ่น
ไปดิเฮ้ยวัยรุ่นทำไรอะเธอ
เนี่ย
วัยรุ่นทำไร
เนี่ยก๊อฟมึงต้องอัดใหม่แล้วเสียงเบสมึงต้องมาเต็มแล้วก๊อฟ
ผมไม่ได้ทำ
ไม่รู้อะก็ลองดู
ผมทำอุปกรณ์
ลองยัง
ก็เนี่ย
มึงลองดูดิ
ก็ลองอัดอยู่
โอเคมึงกดสิ
เดี๋ยวลองไปดู
ทำอุปกรณ์อยู่
กดดี
ไม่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 
ไม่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 อะไรนี่เสพยานี่เสพยาไม่อะไรเราเอาออกมาออกมา
ไม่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 ผมทำอุปกรณ์ห้องเพื่อนมีเยอะแยะ
ไม่อะไรไม่อะไร ออกมาออกมา
อ๋อนี่มันห้องผมอ่ะนี่มันห้องผมอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ออกมานี่เสพยาเนี่ยเสพยาเลยเนี่ยไม่เสพยาแล้วทำอะไร
ผมไม่ได้เสพ
ไม่เจ็บผมนำ
ไม่สิเอาแล้ว
ผมไม่ได้เสพผมทำอุปกรณ์
อุปกรณ์
เอาแล้วที่อยู่ในมือคืออะไรแล้วที่ในมือคือแล้วที่ในมือนี่คืออะไร
อุปกรณ์ดูดยาไอ
ดู
มันคืออุปกรณ์
อุปกรณ์
อ่ะแล้วอุปเอาจะเสพยาไหมนะ
ไม่ไม่วันนี้ไม่เสพห้องเพื่อนมีเยอะแยะ
อ่ะแล้ว อ่ะงั้นออกมาถ้างั้นน่ะไม่เสพก็ออกมา
ไม่ออกไม่
<laughs>
มึงจะออกไม่ออกไอ้เด็กเหี้ย
ตลก
ไม่อยากชอบเลยไอ้จริง
ไม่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 
ปั่นนี้
ล็อกสตีนจริง
ผมเติมอุปกรณ์ อุปกรณ์อะไรอุปกรณ์ดูดยาไอ
เฮ้ย
ปั่นจัด
สเปคอะไรวะปาล์ม
อะไรวะ
Ryzen 9การ์ดจอ3090
เดือดจัด
กูไม่ให้ อ่าน
Let us go to blow our candle
ซ้ายขวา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 
อืม
ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาไม่ให้อ่าน
ปา smudge stick ใส่มัน มี
ไม่อ่านไม่อ่าน
ให้มันเป่าเทียน
ปาล์มปาล์มซ้ายขวาไม่ให้มาอ่านปาล์มซ้ายขวา
แล้วก็ ให้ sanity เราลดเหลือถึง25%
ไม่ให้มันอ่านไม่ให้มันอ่านไม่ให้มันอ่าน
ต่ำกว่า 25 จอห์นมาร์ติเนส หรือมาร์ตินใช่ไหมวะจอห์นมาร์ติน
จอห์นมาร์ตินในเฮียมาร์ติเนสมาไงเนี่ย
จอห์นมาร์ติน
ตอนมายองเนส
ได้หมดแหละ
จอห์นมายองเนสจอ
เออ อารอนออกุ
ห์น
เฮ้ย
จอห์นมาร์ติน
เอา spirit box ไปดิคนหนึ่ง
ฉันเอง
หยิบไปเลย
เอ้ยพี่ปาล์มทำไมไม่หยิบไอ้นั่นมาพี่ปาล์มทำอย่างนั้นดิเอ้ย
ไป อะไรนะ
ปาล์มเด็กก็บอกเลยดิ
ไอ้ปามึงอะปามึงอะคุยกูไม่คุย
คุยเหี้ยกูไม่คุยกูไม่คุยเหี้ย
อะก๊อฟมึงคุย
ทำไมอ่ะ
เย็ดเลยพี่ปาล์มไม่คุยหรอก
เดี๋ยวคุยให้ก็ได้ฉันไม่ได้แอดของมาแต่ก็แตก
เออ เย็ดเลยกับเย็ดแม่
ไม่คุยแต่เย็ดเลยคือเลยว่างง
เฮ้ย
ไอ้บ้านนี้มีกี่ชั้นเนี่ย
เฮ้ย
บ้านผมครับ
ไอ้บ้าน นี้คุ้นๆนะก๊อฟ
เฮ้ยบ้านใหม่เหรอบ้านใหม่เหรอ
นี่ไงบ้านเนี้ย เนี่ยมันก็จำห้องนี้ไม่ได้เหรอวะตอนเนี้ย
เออก็ที่เล่นตาเลขอ่ะ
บ้านที่มึงหันไปแล้วโดนดูดเจียวไง
บ้านใหม่เหรอ
ห้องที่กู ห้องที่โยน
ไม่ใหม่หรอก
บ้านใหม่เหรอ
ธรรมสติใส่หน้าไอ้เหี้ย
พี่ก็เล่นที่เล่นตาเลขอ่ะ ที่ผียิงข้างๆอ่ะ
เออใช่เขาบอกเฟอร์นิเจอร์แอบผีได้เลยนะเว้ยปาไม่จำเป็นต้องเป็นตู้แล้วนะเว้ยเขาอัปเดตใหม่อ่ะ
ได้เหรอ
แล้วมันจะแอบยังไง
เออ
เฟอร์นิเจอร์ไหนมันแอบไงอะ
วะพี่แอบยังไงให้เนียนวะ
ไม่คือขอแค่หัวไอ้โผล่อะโอเค
นี่ไง เป็นไรครับ
ไอ้ที่ห้องไฟอยู่ไหนวะ
พี่แต่ตัวมันโผล่เลยพี่
เฮ้ยอยู่ข้างหลังสุดปะ ดูแบบ
แป๊บนึงเราไปเปิดไฟก่อนดีกว่าไป
อ่านี่มันหลังบ้านนี่นะ
ไอ้ก๊อฟเอา
ทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ล้อรถบัสวะก๊อฟ
เอาล้อรถบัสดิ
เอาล้อรถบัสวะเอามาว่าปาล์มล้อรถบัสเนี่ย เอาประตูสวิง360อะไรวะ เออ ผีอยู่นะ เอาเปิดพัดลมทีเกมค้างเลยคอมกากไอ้เหี้ย
ขอบคุณครับ
เปิดพัดลมทีเกมค้างเลยโอ้ ประมวลผลความเร็วพัดลมไม่ทันเนี่ยลายเส้นกากไอ้เหี้ย เนี่ยเห็นปะก๊อฟรอบที่แล้วมันไม่มีตุ๊กตาตรงนี้ไว้ก๊อฟเขาจะเล่นอ่ะ
เรา อะไรอย่างเงี้ย
เออ
เนี่ยในห้องมันมีรอบที่แล้วมันไม่มีรอบนี้มันก็ไม่มี
คนถือ spirit box พูดหน่อยดิคนถือ spirit box อะถามมาหน่อยใช่ถามมาเลยคนถามมาเลย
นี่ไงตุ๊กตาหมี อ่ะต้อง พูดเลยเหรอ พูดเลยเหรอ
กิบเมียซาน
อยู่ไหน
Where are you?
ไหน เฮีย
Where are you?
เฮีย
Are you here?
เฮีย
What do you want?
เขียว
What's your favorite food?
เขียวเขี
ไอ้เหี้ย
ยว
What is your name?
เฮ้ยฟีด
ลงตู้
How are you?
ฟีดฟีดฟีดอะห้องนี้
ผ่านล้านปี
Are you here?
เฮ้ย ไม่ได้อยู่
Are you here?
ไม่ได้อยู่อ้าวตอบ
ว้ายอยู่ด้านหลังกูไอ้สัตว์ไปแล้ว
อีไฮแต่กระดูกอะไปละปามเจอกัน
แต่แป๊บนึงเดี๋ยววางสมุดไว้ก่อน
มีอันนี้ด้วย มี freezing มีสปิริต
มันตอบ spirit box แค่
ตอบ ตอบ
Spirit Box แล้วก็ freezing
มี Wraith Mare Demon
ใครเป็นเฮียอะไรปิดประตูเปิดปิดเปิดปิด
ไม่รู้ ไปเอาของเพิ่ม
แล้วกระดูกอ่ะ
ไม่รู้ว่ายังไม่ได้หาเลย
ถ่ายยังอ่ะ
อมองงัดอ่ะ
ยังไม่ได้ยังไม่เห็นเลย
อามองเอส
อมองอุด
นี่พูดถึงอมอร์อยากเล่นน่ะ Pummel ก็ได้อยากเล่น
พัมเมลจะดีแล้วพี่
ทำเมลแม่ <laughs> กี่ชั่วโมง
มันจะดีแล้วพัมเมล
สามถ้วยดิวะไม่ก็มินิเกมอ่ะ
อืม
เอาเกลือไปโรย
พับเมล ยังไม่ได้ซื้อเลยเกมฟรีเกมเสียตังค์เนี้ย
เออใช่
เดี๋ยวจัง
อ้าว
เกมชิงถ้วยอ่ะ
EMF ร่วง แล้วก็ crucifix
ที่เรายังไม่แป๊บนึงนะมันต้อง
มีวิญญาณคุงไหมวิญญาณ คุง
Wraith Mare Demon
ไม่เจอนะ
โหห้องใหญ่
ต้องการ fingerprint
ใครเปิดไฟไว้อะไปปิดไฟดิ
ไม่มันเปิดเอง
น้องไม่อยากให้เห็นมี freezing มี spirit box ตอบอย่างเร็วเลย เจ้าผีตัวนี้
กดไว้
ไอเชี่ยแดกข้าวไม่หมด
ตอนนี้เราขาด fingerprint ghost orb แล้วก็ ghost writing สามอย่างนี้หนึ่งในสามอย่างนี้
มันกระพริบไฟเล่น
โห ไฟห้องนั่งเล่นแม่งเหมือนหนังผีเลยวะเข้ามา
ไอ้มีใครเอาไฟม่วงไปยัง
กลัวมาแล้ว
ตะวันออกมาแล้ว
เอาใช่ไหมโอเค
เออกลัวมาแล้ว
finger หา fingerprint
กูไม่ได้เอากล้องไปนะ
ghost orb
เอ้ยปาล์มไปหาเอามองอัดกันดิ
อ่ะ
อ่าได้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 ครับจะหยิบกล้องไปเพิ่ม
กูเดี๋ยวกูช่วยหา เอ้ยเอาหัน
เอาฮันเลยเหรอ
มันหันแล้วมันเกิดอยู่
โอ้โห ใช่
ดับเทียน
ตรงมุมห้อง
เหรอวะ
ดับเทียนดับเทียน
มันเกิดอยู่ตรงมุมห้อง
ดับเทียน เปลี่ยน
กูกำลังจะเข้าบ้านเลยประตูปิดอัดหน้าเลยครับ
โอ้วิ่งเร็วเวอร์เลยไอเวนเอ้ย
เอา มึงปิดไฟทำไมมันได้ยิน เฮ้ย ไม่มึงก็กลัว
หลอนจัดเลย
ไม่มึงก็กู
ไม่มึงก็กลัวนั่นไงเข้ามาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยประตูเปิด
ประตูเปิด เอ้า
มันเปิดประตูวะ
เอ้ามันเปิดแล้วมันก็ไป
ไม่มันอยู่ห้องข้าง
มันลงไปแล้ว
ๆไม่อยู่ห้องข้างๆ
เฮ้ย
ไอเฮียโหดจังวะ
เฮ้ย ประตูเปิด
ประตูเปิด
ตะวันมึงลองชะเง้อหน้าไปดูดิมันยังอยู่ปะวะ
เจ็ดโอ้โห
หยุดทันแล้ว
ไอ้เหี้ย เทียนมึงอะเทียนมึงอะ
ไม่ ไม่น่าใช่ตัวที่มีกดออฟแบบเนี้ย
ไม่มีกดออฟ
กดออฟเป็นอะไรอ่ะ อืม
กูว่าจะเอาเทียนมาให้มันเป่าเล่นไอ้เหี้ยแม่งทันเลย
เฮ้ย
มันก็ไม่ใช่แม่ละ
มันโยนของมันโยนของ
ตัดไป Demon กับ Wraith
ไอ้เขียน
มันโยนของเนี่ย
เขียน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 
เขียนอ่ะ
เขียนเขียนเขียน
โอ้ Demon เอามาเลย
เขียนโอเคเอาแบบเดมอน
เอ้ยไม่มีภารกิจเหลือ sanity ต่ำกว่า25แล้วก็ถ่ายรูปผีด้วย
แล้วก็เป่าเทียน
ไปไปไปลงก่อน
ไม่มีถ่ายรูปผีนะแค่25เฉย
ไม่ถ่ายรูปผีมันได้เงิน
เป่าเทียน
ลืมแล้วเหรอ
อ๋อ blow out a candle มันก็ยังไม่เสร็จสักภารกิจเลยวะ
เพิ่งไอ้นี่เองเพิ่งเอาเทียนไปปักเมื่อกี้เองแล้วมันหัน
smudge stick ก็ยังไม่ได้ปา
อะแล้วปาล์มอยู่ไหนอะ
กูอยู่นี่ไงอยู่ข้างหลังมึงไง
เนี่ย
ปาล์มเมื่อกี้มันเปิดประตูห้องพวกกู
มันเกิดตรงมุมนี้เลยอ่ะ
ใช่ เมื่อกี้มึงน่าจะชะโงกหน้าไปดูนะ
มุมไหน
เห็นมุมตรงตู้ปะนั่นแหละตรงมุมนั้นเลย
อ๋อโอเค เออเราเอานี่ไปเพิ่มเอาตังค์ดีกว่าเอา sound sensor ไปเพิ่มตังค์กันดีกว่าไป
โอ้ ยังไม่โง่เลยทำไมฮันแล้ววะ โหดจัง
นี่ไงต้องมี
Demon
sanity ต่ำกว่า25ด้วยถึงภารกิจจะผ่านนี่ไง
อืมไป ไปกัน
กด writing ไม่ต้องกินยานะจะได้ผ่านเอาไว้ไปถ่ายรูปผีดี
เอาเกลือทิ้งดีกว่า
เออดีป่ะ
กว่าไป ไอ้ก๊อฟเอามึงเอากล้องมายัง
ยังกล้องกูยัง
ปาล์มเจอมองอัดยัง
ยังไม่เจอเลยเฮีย
เอาไฟแช็กไปด้วย
ไอ้คิด crucifix ออกไปอันเดียวพอเดี๋ยว quest ไม่ผ่าน
เดี๋ยวเอาถือ smudge stick ไปให้
โอเค
ไปหามองอันได้ป่าวะ
ไป
เออกูเอา ไปอีกเครื่องหนึ่งแล้วกันจะได้ตังค์
มีคนได้เอาไฟแช็กมาเปล่า
ไม่ได้เอาไป
ไม่เอามาไม่ได้เอามา
โยนทิ้งในรถไปแล้ว
เอาแต่ว่าเราต้องปา smudge stick ไว้นะ
คิดไม่ต้องเอากล้องมาเอากล้องมาทำไมกล้องมีแล้วกล้องมีพอแล้วไป
เดี๋ยวฉันเอาไฟแช็กไปแล้วกันเอาแล้วเอาเทียนไปยังอ่ะ
เอ้า
เอาไปปักวางไว้หน้าห้องแล้ว
โอเค
จุดไฟแล้วด้วย
โอเค
อันก่อนไป เสียงแล้ววะ หลอน หลอนไปเอง
ยังไม่เจอหมออันเลย
รอด้วย
ถ้ามันหันนี่แอบไหนเนี่ยตรงนี้
อย่าทิ้งฉันไว้คนเดียว
เอามองอันอยู่ชั้นสามป่ะ
เออว่ะ
เออว่ะชั้นสามยังไม่ได้ดู
มันเป็นไปได้
ห้องใต้หลังคา
เลยชั้นนี้ปาล์มดู
ห้องใต้หลังคาเรา
ไม่ได้ดู
หมดยัง
ยังไม่ได้ไปกันเลยอะโอ้โหเฮีย
เอา
ทันแล้ว
เอ้ยมาอีกแล้ว
คิดเข้ามาเร็ว
ทำไมเสียงมันไวจังวะเสียงแบบตึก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 
โหตึงตังตึงตังเลยวะ เฮ้ยทำไมไวยังอ่ะ เอ้ยไอ้ก๊อฟรอถ่ายตรงนี้เลยไหม
เออกูรอ
ถ้าเออได้นะได้นะถ่ายรอถ่ายทั้งตู้เลยไปพกกล้องคนละตัวเลยแชะแชะแชะ
smudge stick ใช้ไงวะ Smudge stick กดใช้ไงอะ
มาดิ คิวมีคิวมี คิวมีคิวมี
เรา
smudge stick กดใช้ ไง
I'm here
กด
กด F
ต้อง
F ป่ะ
เออ
กดอะไรนะ
กด F
กด F กด F
กด F คิวมีคิวมี
เฮ้ย
ใช่มา
คิวมีมา
มาแล้วมาแล้ว
จะได้ปลา
แล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ใส่มัน
คิวมีคิวมีคิวมี อุ้ยคนดูดยาเหี้ย
ได้แล้วได้แล้วได้รูปแล้ว
คนดูดยา
เข้าเร็วเข้าเร็วเข้าเร็ว
เข้ามาแล้ว
กูไม่ปิดประตูนะ มึงจะปิดก็ปิดเลย
เอาใครโดนอ่ะ
อ่า
เอาใครโดนอ่ะ
เอา เอา
อ่า
เอาแล้วทำไมคิดไม่แอบในตู้อ่ะ
ไม่ได้ยินเสียงแล้ว
เอา แล้ว
เอาแล้วคิดไม่แอบในตู้อ่ะ
มีคนเตก
อ่ะโอเคถ่ายตูดให้ก็ได้
อ้าวฉันไปแอบในตู้เหรอเนี่ย
เอาคิดไม่แอบในตู้อ่ะ
เออนั่นดิวะนึกว่าอยู่ในตู้เนี่ย
<laughs> ตัว
<laughs>
ตัวแม่งอยู่ข้างนอกออกมาแค่ตูดวะ
เออมึงกูเห็นเหมือนมึงอ่ะ เอาแล้วคิดไม่แอบในตู้
คืออะไรมาแอบเข้าตู้เนี่ยงงเลย
เอาแล้วเมื่อกี้ smudge stick ไม่โดนมันเหรอเสียใจจัง
ไม่คือคิดแอบประเด็นคือไม่ได้แอบในตู้ไง
ตู้ก็อยู่ข้างๆทำไมก็
ตู้อยู่ข้างไม่แอบในตู้กูงง
ตู้อยู่ข้าง
คนหลอน
เออ
ไอ้เหี้ยหลอนกว่าผีอีกไอ้สัสเลย
โอเค
<laughs> รอด้ว
ก็ไปหามองอัน
ย รอฉันด้วย
ใครก็ได้ปิดไอ้เหี้ยนี่ทีที่อยู่ไหนวะไอ้สัส
อยู่ชั้นบน
โอ้โห
อยู่ห้องแม่งเลยอะ
รอด้วย
แล้วห้องใต้หลังคาแอบไหนเนี่ย
เดินจุกไอ้เหี้ย
โอ้โห
ไอ้ปาล์มคนดูดยานี่หว่าไอ้เหี้ยคนทำอุปกรณ์ไอ้เหี้ย
อุปกรณ์เข้าอุปกรณ์
เดี๋ยวคอยดูแล้วเดี๋ยวมันจะตกมันจะเป็นตัวสีเทาด้วยไอ้เหี้ยทีนี้
ผมทำอุปกรณ์อยู
อ่
่
ไอ้เหี้ย
ากลับห้องเดิม
ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
เอ้ยทำ
เลย
ปาล์มห้องนี้
อุปกรณ์กูไม่ทำอุปกรณ์แล้วไอ้เหี้ยไปแล้ว
ปาล์มมาเร็ว
มันอยู่นี่มันอยู่นี่
ปิดไฟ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 
มันอยู่นี่
ปิดไฟปิดไฟอย่าเปิดไฟปิดไฟ
มันอยู่นี่
ไปแล้วไปแล้ว
อุ้ยเดินผ่านหน้าไปแล้ว
เฮ้ย อุ้ย เปิดประตู
มันเดินผ่านหน้าไปแล้ว
เฮ้ยใครปิดประตู
เฮ้ยกูไม่ได้ปิด
ไม่รู้ไม่ได้ปิด
ใครปิด
กูไม่ได้ปิด
กูว่าไม่ได้ปิดกูหันหน้าเข้ากำแพง
กูก้มหน้าอยู่
แล้วใครปิดอ่ะ บัตรไหลไอ้เหี้ย เอาเงียบไปเลย
อ่า อ่า
เงียบไปเลยทำไมถึงเงียบไปเลยวะ
ไม่รู้ไอ้เหี้ย มึงจะถามกูกูก็ไม่รู้
สว่างวะปามสว่างเลยวะตรงนี้
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเงียบแล้ว
แล้วใครปิดประตูอะ
ไม่รู้
เออไง
ไอ้เหี้ยผีปิดประตูได้ด้วยเหรอปิดทำไมอะปิดเพื่ออะไรไอ้เหี้ยกูอยากรู้
ไม่อยากเห็นหน้า
เออ
ขึ้นห้องใต้หลังคาแล้ว
ไอ้ก๊อฟมึงมาถ่ายสมุดก่อน
อ๋อโอเคโอเคโอเค
มาถ่ายสมุดก่อนปาล์มเข้าไปเป็นเพื่อนกูหน่อยดิ
ถ่ายแล้วกูถ่ายแล้วกูถ่ายแล้วกูถ่ายแล้วไปแล้วไป
อ่ะ
โอเค
แล้วถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
คิดมึงดูหัวกูตอนนี้ดิ
ข้างบนข้างบนข้างบน
อะไรนะ
มึงดูหัวสภาพสีผมกูตอนนี้ดิ
ไอ้ เนี่ย
ทำไมวะเพื่อนเด็กเด็กแว้นนะ
แป๊บ
เออกูเป็นสกอยไอ้เหี้ย
ส่งสกอย
ไม่เจอเลย
มันเป็นช่วงพักผมไม่แปลก
เฮ้ยเราแอบตรงนี้ได้ปะตรงร่อง
ไม่ได้ได้
ร่องไหนวะไอ้เหี้ยถามจริงร่องไหนตะวันไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยฉันแอบเนียนเวอร์มันเห็นได้
ปาล์มเดินมานี่เร็ว
อะไรรอด้วยดี
ไม่เจออะไรเลย
กระดูกอะ
ไอ้พวกที่อยู่ในตู้มันยังผิดปกติมากกว่าฉันอีก
ไม่ไอคนที่อยู่ข้างตู้แล้วไม่เข้าตู้เนี่ยมันผิดปกติมากกว่าคนอื่น
มีตู้แล้วไม่เข้าอ่ะ
เฮ้ยเขาที่ที่อันตรายที่สุดก็คือที่
อีก
เอ้ยก๊อป
ที่ปลอดภัยที่สุดรู้จักเปล่า
อ่ะ
วิธีการดูเชิงไหม
ตายหาเลยล่ะ
วิธีการดูเชิงดูเชิงดูเชิง
นานไงดูเชิงมึง
ไอ้เหี้ย ขึ้นขึ้นขึ้นอีกเหี้ยปิดไฟแล้วเหี้ย
ก๊อปก๊อปก๊อปทางนั้นไม่ได้ก๊อป ตรงนี้
กูไปแล้ว
ก๊อปเร็ว
กูไปแล้วกูไปแล้ว
เร็ว
เหี้ยไปด้วย
กูไปแล้ว
มันอยู่นี
เร็ว่
มันอยู่ทางนี้ขึ้นมา ขึ้นมาถูกต้องใช่แล้วใช่แล้ว
แล้ว
เฮ้ย
ทางนั้นแหละ
เฮ้ย
ถูกต้องใช่ใช่ใช่
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เสียงหัวใจใครวะ
ของกู เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
ไอ้เหี้ยมันเดินมาไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ไม่อย่าขยับนะอย่าขยับนะ
มันน่าจะเดินลง เออเดินลง
เอ้ยมันเดินขึ้นมาแล้วมันเดินลงว่ะ
เออมันเดินขึ้นมาเสียงมันแบบเดินมาอย่างใกล้อะเมื่อกี้
เออเดินมาเช็คเลยแบบ
ไม่เจอไม่เจอ
ยืน ตู้ไอ้เหี้ย
ไม่เจอไม่เจอ ไปเถอะ ไป
เยี่ยมไปได้แล้วไอ้เหี้ย
เอออ่าโอเค
เฮ้ยตู้นี้แอบสำเร็จไว้เหี้ย
ไอ้เหี้ยตู้นี้แอบได้วะ
ความรู้ใหม่
<laughs>
กูต้องดูเชิงใหม่วะนะดูเชิง ดูเชิง
ลองมันติดเจ็ตขึ้นมาเลยนะเว้ยทีเนี้ย
ติดเจ็ดไอเด็กเปรต เอ้ยดูกระดูกห้องนี้ดิมีปะ
เออลองเช็คเดี๋ยวว่าเอามองไอ้เหี้ยหายากจังวะ
มีแต่ขวานอะ
จามหน้าใครวะไอ้เหี้ย
กลับเถอะกลับเถอะเพื่อนไม่อยู่แล้ว
ไอ้เหี้ยเฮ้ยช่างแม่งแล้วเหี้ยห้องนี้
อุ้ยอุ้ยห้องน้ำ
ห้องน้ำต้องห้องน้ำต้องห้องน้ำแล้ว
ก็ได้วะไอ้เหี้ยเอ้ย เอาไปแอบได้บ้างวะ
นั่งดิ
ก้มหน้ากันหมด
<laughs>
ไม่เอา
ไม่รู้ครับ
ไม่ดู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 
ก้มหน้าก้มตา
ไม่ดู อุ้ย
อยู่นี่
อุ้ย อุ้ย
ไม่มาว่ะ
ไงแช่งดีเหี้ย
มันอยู่นี่เข้ามา
เข้ามาเหี้ยอะไรไม่เข้า ปาล์มลองแง้มประตูออกมาดูดิเหี้ย
ลองชะโงก
เหี้ยใคร
มัน
หน้า
จะไปอะ
ไม่อยู่
ออกไปดูดิ
มึงไปดิเหี้ยไม่ไป
มันไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่ไปไหนไม่รู้
กูไม่อยากโดนคนดูดยาฆ่าตายเหี้ย
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงเจอลากไปทำอุปกรณ์ด้วยเหรอไอ้เหี้ย
ล่างทำอุปกรณ์นี่กูไม่ทำแล้วอุปกรณ์กูไปหากระดูกข้างล่างดีกว่าไอ้เหี้ย เฮ้ยหรือว่าอยู่ห้องนี้ว่ากระดูกห้องนี้ดูอย่าง
ดูแล้ว
ห้องน้ำอ่ะ เช็คดีแล้วเหรอ
เออ ลองเช็คใหม่ก็ได้ ถ้ามึงไม่คิดว่าแบบว่าไม่เคลียร์
มันแอบในผ้าบ่ไอ้เหี้ย
ถ้าแบบยืนแล้วหลับตาเฉยได้ไหม ถือว่าแอบปะ
มึงลองเจอในชีวิตจริงเมื่อไหร่ไอ้เหี้ย
ขโมยแชมพูแม่งเลย
ตามห้องแรกอ่ะห้องเนี้ยห้องในตำนานเราอ่ะ
ห้องเนี้ย น่าจะเดินหาก่อนเหี้ยมันอยู่ในพรมปะวะลองถ่ายรูปดิเหี้ย
เจอบูดู ผมไม่สำคัญแล้ว
เจอ
หลังโต๊ะปะไม่มี
นี่ไงสัตว์แชมพูเอาเหี้ยหยิบไม่ทัน
เขา เขาถอดปลั๊กมันออกอะ
เป็นไงบ้างเถอะ
เมื่อกี้เขาเหมือนได้ยินเสียงช็อตอะก็เลยถอด
<laughs>
อ่ะแล้วอยู่ไหนวะ
ไฟมัน spark ที่ปลั๊กเฉยๆเปล่าครับไฟมัน spark
ปิด
อยู่ไหนกันนะ
ไม่ได้ปิดไมค์
แล้วกระดูกอยู่ไหนอ่ะ
โต๊ะครัวปะ
เฮ้ยถือมีดได้ด้วยถือมีดได้ด้วย อืม
ตรงโต๊ะหรือเปล่าเก้าอี้ใต้โต๊ะมีไหมไม่มี
โต๊ะเลยวะตอนนี้
วางตรงเก้าอี้ปะ ไม่มี
ห้องครัวมีวะอยู่ในห้องครัววะดูครับ
ลองไปดู ห้องซักรีดดิ
เออห้องซักรีดเราไม่ได้ดูเลยนะ
ตามอยู่ไหนวะ
อ้าวโอเคงั้นกูแอบนี่แหละ
ไม่ซักละตอนนี้ไม่ซักละลาก่อนทุกคน
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โหเสียงเดินแบบ คิวมีคิวมี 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 คิวมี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 
มาติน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 
คิวมีคิวมีคิวมี ก๊อปเรียกมันดิ คิวมีคิวมี
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลคนทำอุปกรณ์ คิวมีคิวมีคิวมี
เหี้ยอะไรคือคนทำอุปกรณ์ไว้สัตว์
คิวมีคิวมีคิวมีคนทำอุปกรณ์อุปกรณ์
ทำอุปกรณ์
โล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 เอาไม่มาเลยเฮีย อยู่ห้องซักรีดปะ
ของมันทำอุปกรณ์เสร็จแล้วไง
ฝั่งนู้นอะใช่ไหมะ เอ้า
มันมีห้องอีกฝั่งด้วยวะ
อันนี้ หลังบ้าน เอ้าโอเค
แล้วหันแล้วมึงก็เข้ามา
เอ้าโอเค
ผมกู
นายนายนาย
โคตรสว่าง
นายรู้จักเบนเทนบอก
เห็นแล้วแบบ
นายเคยแปลงร่างว่า นายเคยเป็นรถสิบล้อเปล่า
อีทกูเป็นสกอยแล้วมึงดูหัวกู
นายเคยเป็นรถสิบล้อเปล่า
เอ้ยแล้ว
นาย
เหี้ยโคตรสกอยอะไอ้สัตว์
นายเคยเป็นรถสิบล้อเปล่า ไปก๊อปรอดูดิรถสิบล้อเป็นไงวะเฮีย
มันอาจจะกิ้งมาหาอะไรก็ได้นะ
อาจจะชนมึงเลยก็ได้นะ ไอ้ปาล์มแอบตู้เดียวกับปาล์มดีกว่า
เออเอาเข้ามา มาเข้ามา
รอก่อนรอก่อน รอรถสิบล้อมาก่อนไอ้เหี้ย นาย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 
นานจังวะ
คนทำอุปกรณ์ฮัลโหลฮัลโหล เอ้า
อะไรของนายเนี่ย
เอ้าทีอ๋อมันเดินมาเพื่อฆ่าไอ้คิดปะรอบแรกอะแล้วพอฆ่าไอ้คิดตายปุ๊บไม่มาอีกเลยปะ
เออไปกลับกลับกลับ
เออ
ไล่กูแล้วพอใจเลยนะ
อ๋อไฟตกอ๋อ ไฟตัดแล้ว
เอาไงออกเลยหรือว่าไง
ออกเลยออกเลย
ไปกินยาแล้วก็ต่อกันได้นะที่จริงอ่ะเข้าไปหาจะหาบ้างล่ะหรือไม่หา
เอาให้สุดไหมล่ะ เอาให้สุดก็ได้ไหมกระดูก
เอาให้ถึงก็กินยาไป
quest ผ่านยัง 25% อะ
ผ่านอยู่แล้วโอ้โหสมองกลวงกันทุกคน
เอ้า candle ไม่ผ่าน
เหลือแค่ให้ผีเป่าเทียนอ่ะ
ถามจริงแล้วที่วางอยู่หน้าห้องแล้วนั่นไม่เป่าเออ
กินยาเลย ไม่เว้ยมันไม่พอเว้ย
แก ถือไว้เลยแกถือไว้แล้วก็ยื่นให้มันเป่าเลย
โอ้ โห
ไม่มันไม่พอเว้ยกลัวไปแล้วสองอันนะก็
คือโอเค
เออเออ
เอาไว้อีกอันหนึ่งดิ
เดี๋ยวกูทิ้งกล้องแล้ว โอเคไป
เอ้ยมันเหยียบเหรอ ได้ยินเสียงปาล์มเมื่อกี้เนี่ย เออนั่นไงมันเหยียบ
ไป อืม
ไอ้พวกมึงเอาไปแช็คกันไปแล้วใช่ไหมเดี๋ยวถือ smudge stick ไม่เอาหนึ่งดีกว่า
ไม่ได้เอามาเลยกลัวเทียนมาสองอัน
อ๋อเอาเทียนมาสองอันเลยโอเคโอเค
เดี๋ยวถือไปเช็คเองก็ได้
เออ
ได้ได้ ที่อ๋อลืมไปมันเล่นได้เหรอเนี่ยแค่เพียงเอา smudge stick ไปจ่อเทียนเนี่ย
เอาไปลน ปาล์มมึงดู จะเข้าหรือไม่เข้าจะเข้าหรือไม่เข้าจะเข้าหรือไม่เข้า
ครับ เอาดิ
เออ โคตรน่ากลัวเลย
ใช่นะ เรื่องทั้งหมดอะ ห้องนี้เปล่าวะ
หรือว่าอยู่ในห้องมันวะ
เออห้องซักรีดเนี่ย มีปะใต้ลมพาปะเนี่ย
เอ้าตุ๊กตามาไงอ่ะ
เออเนี่ยนะ
เออตอนแรกมันไม่มี
มี กูเห็นมันมีอยู่แล้วนะเว้ย
ไม่ตอนแรกมันไม่มีเว้ย
เออไป
ไม่เห็นวะ
ห้องนี้มะ
หลังไอ้ กำแพงตรงนี้ปะไม่ใช่
อยู่ในห้องมันแน่เลย
ไป โอ้โยนของวะดู อ่ะเทียนก็เป่า
มึงได้ candle กี่อันมึงว่ามาเลย
ตังแมงเนี่ย
เจอปะ ไม่เห็นเลย
เล่น Phasmo หรือเล่นอะไรกันวะเนี่ย
ไม่มี
พัดโมเธอ
กระดูกหาย
หายไปเลยอะ
กระดูกไม่มีเหี้ยกระดูกเอาไปซ่อนไว้ไหน
หิว ไม้กางเขนเลยตะกร้าแล้วเนี่ย อ๋ออ๋อเตะเทียนอ๋อ
อ๋ออ๋อ
อ๋อหันด้วยเอาแอบไหนอะ
ลงข้างล่างเลย ห้องทันปะไม่ทัน เฮ้ยวิ่งไวมาก
วาย
ฟันปะวะ
เอ้าหาย
เอา
เออ
มาหลอกเฉยๆ
แม่งมาหลอกเฉยๆใช่ไหมงคนต้นตีน
ไปดูที่ quest เป่าเทียนเสร็จไหม
เวทเป่าเทียนเสร็จแล้วกลับมาเลยออกมาเลย
ไปกลับบ้านได้แล้วเย
เย้
้
เฮ้ยเดี๋ยวมานะแป๊บนึง
เฮ้ยยังไม่ได้ตอบเลยเดี๋ยว อะไรอะอะไรบ้างกดไลค์
เอมอน
เปิดรถก่อนเปิดรถก่อน
โอเคเรียบร้อยละ ไปยัง
ไอ้ปาล์มก็ออกมาอยู่นอกรถแล้วเนี่ย
ไม่อยู่บนรถแล้วอ่ะ
โอเค
<sighs> กีตาร์เนี่ยเอากีตาร์ เล่นกีตาร์ อืม จะเล่นกีตาร์ จะต่อหรือว่าไง
ต่อได้